ท่านผู้ชมครับ ผมมาที่ร้านนี้อยู่ที่ซอยอะไรนะฮะนวลจันทร์ซอย9 โอ้โห
นวลจันทร์ซอย9ครับ ครับ
เราออกมาเกือบนอกเมือง
ใช่ครับ
นะครับ นี่ยังอยู่กรุงเทพป่ะอยู่ ยังอยู่กรุงเทพใช่ไหมฮะแต่ว่ามันไกลพอสมควรนะท่านผู้ชม
ยังอยู่กรุงเทพนะใน
แล้วผมมาที่เนี่ยผมมากินแล้วนะแต่ว่าพี่ของผมเนี่ยคุณนิคมรวิยันเนี่ย ส่งไลน์มาบอกผมจากนิวซีแลนด์ว่าผมต้องมากินที่ร้านนี้ร้านนี้ชื่อร้านการเบตงเป็นอาหารเบตง แล้วที่นั่นก็มีอาหารพิเศษของเขานะครับ ผมเริ่มแรกเลยนะครับอันนี้ก็
หอยจ้อปู
หอยจอปูแล้วที่นั่นอ่ะคนจีนอยู่เยอะ
อยู่เยอะครับ
นะฮะ
ส่วนใหญ่ทำสวนยาง ครับ
แล้วเขาก็เลยมีอาหารเฉพาะ สำหรับที่นั่น อร่อยมากเลย นะ ที่นั่นมีไก่เบตง ทำไมถึงต้องเรียกไก่เบตงไก่เบตงนี่หน้าตามันอุบาทมากเลยนะ
น่ารัก ไม่น่ารักครับ
ไม่น่ารักมันไม่มีขน
แต่อร่อย ไม่ก่อน
หนังของเขาจะกรอบนะเวลา
ครับ
เอาไปนึ่งเนี่ย
ใช่ครับ
เราไปทำมันจะกรอบกว่าหนังธรรมดาแต่ว่าไม่มีขนเหมือน Jurassic Park อะไรแบบนั้นนะท่านผู้ชมน่าเกลียดนะน่ากลัว แต่กินอร่อยมากนี่คือไก่เบตงท่านผู้ชม
ไก่เบตงครับ
นี่ เนี่ย แล้ว เพอราดซอสมาแล้วไม่ต้องจิ้ม อร่อยมาก อร่อยมาก มีอีก 2-3 อย่างที่มาจากเบตงโดยเฉพาะ เมื่อก่อนนี้ที่เบตงมี
กบ
ก
ครับ
บภูเขา
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วจับไม่ได้นะครับ
ก็มันเป็นสัตว์สงวนเนี่ยใช่ไหมฮะ
ห้าม ห้าม
แต่ว่าเราก็เลยเอาไก่
แต่ เอาไก่มาแทนกบ
แทนกบ
ไม่แพ้กบนะ
เอาเป็นไก่ทอดคั่วเกลือใช่ไหม
มันคล้ายๆแต่ไม่ใช่แต่ทำแบบเหมือนกบภูเขาครับ
ใช่ ทำเหมือนกบภูเขาเนี่ย ท่านผู้ชม อันนี้นะอยากจะซื้อไป แล้วไปกินกับอะไรรู้ไหม กินข้าวต้มตอนเช้าอร่อยตายเลยนะ
โอ้สุดยอดนะสุดยอดใช่ครับ
ดี อร่อยมากเลยอ่ะ อีกอันหนึ่ง ที่คนจีนที่เบตง ต้องกิน เพราะว่ามันปลูกที่นั่นนะครับ แล้วก็ ต้องน้ำต้องสะอาดแล้วต้องเป็นลำธารอยู่บนเขานะ
ใช่ครับ อืม บนเขาน้ำไหลลงมา
น้ำไหลลงมาแล้วน้ำต้องสะอาดมากๆเลยคล้ายๆผักบุ้ง
น้ำเย็นด้วยน้ำเย็น
นะแล้วต้องเย็น เขาเรียกว่า ผักน้ำ
ผักน้ำ
ภาษาฝรั่งเรียกว่า watercress
ที่ให้เป็นยาด้วย
อ๋อแล้วฮะ
อืม
เนี่ยอร่อยมากเลยเอาไปทำสลัดแล้วไปทำซุปของอาหารฝรั่งได้เลย
อ๋ออืม
นะครับ
กรอบๆขมๆนิดๆใช่ครับ
กรอบๆของผมนิดๆคล้ายๆกับผักบุ้งแต่อร่อยกว่า
อ๋อ
เนาะ
ใช่ครับอร่อยกว่าเยอะ
อร่อยกว่าเยอะนะฮะ
ใช่
แล้วอันอีกอันหนึ่ง ที่ หากินไม่ค่อยได้
อืม
ก็คือข้าวหยก
ข้าวหยกใส่ผัก
แล้วท่านผู้ชมรสชาติมันดีเหลือเกินแล้วก็ เอาหมูสามชั้นลงไปตุ๋นในนี้ล่ะ
ใช่ครับ
แล้วมันอร่อยแบบ
ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะอืมอย่าบอกใครเลย
อันนี้เป็นเอ็นหมูตุ๋น
เอ็นหมูตุ๋นครับ
นะฮะ
น้ำทำเป็นน้ำแดง อาหารเสริม
อร่อยมาก อันนี้เป็นของที่ผมชอบมากเลยผมไม่นึกว่าที่นี่ จะทำอร่อยแค่นี้นะแต่ว่าเป็นปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
ถ้าเป็นปลา อืมครับ
ท่านผู้ชมดูสิ เนี่ย
สดๆฮะ
สด
ครับ
แล้วเขานึ่งเนี่ยตรงนี้ยังเป็นสีชมพูอยู่ใช่ไหม เห็นป่ะเนี่ยตรงเนี้ย
เป็นชิ้นๆขาว
แล้วมันยังเป็นสีชมพูอยู่หมายความว่ามันไม่สุกเกินไป แล้วบอกให้นะ คราวที่แล้วอ่ะใครก็ไม่รู้ว่าแย่งผมกิน ใช้ได้เลยครับ แล้วก็นี่ท่านผู้ชมแกะ
ๆไม่ค่อยติดมืออืม
ไม่ติดมือแกะนะ
<laughs>
ผมชอบเห็น ผมอยากกินสัก20 อัน น้ำตาลผมขึ้นแน่เลยหมอคงฆ่าผมแน่
อันเดียวพอ
มาหรอกก็3 อัน
<laughs> เราสามวัน
เดี๋ยวหลังกล้องก็ได้
เออหลังกล้องก็ได้เอาว่า
เอาละ
ว่า
คุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะมันอยู่ไกลหน่อยแต่ท่านผู้ชมที่อยู่แถวนี้มาเถอะนวลจันทร์ซอย 9โอ้โห
ในอาจารย์ซอย9ครับ ไม่ต้องไปถึงเปตองนะมาถึงที่นวลจันทร์ซอย9ก็ได้ครับขอบคุณมาก
<laughs> แล้วอาหารอย่างนี้หากินยากมาก เพราะฉะนั้นแวะมาเถอะครับ อร่อยอร่อยจริงๆเลยผมขออนุญาตมอบของขวัญให้นะครับ ก็คือ จากสปอนเซอร์ของเรานะครับ เป็นน้ำพริกเผาตราอร่อยดีนะครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับได้ดีครับ แล้วก็ หัวกะทิ 100% ตราอร่อยดีนะครับ นะครับขอบคุณครับ แล้วก็พริกไทยตรามือที่1ของอ้วนศูนย์ครับ นะครับ นั่นล่ะ แล้วท่านผู้ชม ไอ้หมึกแดงก็กินต่อนะท่านผู้เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ไปชมสิ่งที่น่าสนใจซะก่อนนะผมขอแกะไอ้เนี่ย แล้วกินอีกคำหนึ่งเพราะอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยจริงๆ